ค่ะเราจะเริ่มสร้าง แอปพลิเคชันง่ายๆนะคะก็คือแอปพลิเคชันที่แสดงข้อความ hello นะคะ เมื่อเราเปิด VS Code เข้ามานะเราก็จะต้องไปทำงาน นะที่แอปนะคะ แอปของเราชื่อว่า My App นะเราจะทำการสร้าง view นะเพื่อที่จะแสดงข้อความสั้นๆนะคะ view ใน Django นะคะก็จะมีฟังก์ชัน view กับ class based view นะฟังก์ชัน view ก็คือ view ที่เกิดจากการประกาศฟังก์ชันนะคะฟังก์ชันใน Python ก็คือ def นั่นเอง เราก็กำหนดชื่อ ลงไปนะคะชื่อ view นี้ก็คือ hello Django นะคะ แล้วตัว parameter นะคะก็คือ request นะคะ เสร็จแล้วนะคะสิ่งที่จะ return นะคะก็คือ http response คำสั่ง return มีการเรียกใช้ class นะคะ http response เราก็ต้องทำการ import มานะคะ ซึ่งมันก็อยู่ใน package นะคะ Django HTTP บางที editor มันก็ช่วยให้เรา เลือก keyword ลงไปง่ายนะคะ เพราะนั้น view ตรงนี้นะคะก็คือเป็น view แสดงข้อความสั้นๆ การจะเรียกใช้ view ใน Django ได้นะองค์ประกอบถัดไปที่ต้องแก้ไขก็คือ ไฟล์ urls.py ในนี้เราจะต้องกำหนด path นะเพื่อที่จะไปเรียก view เพราะนั้นนะเราต้องทำการ import view นะจากแอปนะที่เราสร้าง อย่างเช่นในบรรทัดที่ 19 นะคะเราก็ทำการ import view view ตรงนี้ก็หมายถึงตัวไฟล์นี้นั่นเองนะคะ ซึ่งก็อยู่ใน directory myapp นะคะ เสร็จแล้วก็กำหนด path นะคะเช่นนะคะระบุไป การกำหนด path เนี่ยอาจจะใช้คำสั้นๆนะคะแล้วบางทีเราก็จะกำหนด ให้มันจบด้วยเครื่องหมาย backslash หรือบางคนไม่มีก็ได้นะแต่ส่วนใหญ่ที่นิยมเพื่อให้มันรู้ว่าเนี่ยเป็นการสิ้นสุดแล้วก็ใส่ backslash นะจะได้ดูเป็นระเบียบ เสร็จแล้วก็ไปเรียก view นะ view ที่เรียกก็คือ view ที่เราสร้างซึ่งอยู่ในไฟล์ view ของ my app นะชื่อว่า hello Django นั่นเอง องค์ประกอบนะในการกำหนด path นะในส่วนแรกก็คือ คือ path นะที่เราจะใช้ป้อนใน address นะในเบราว์เซอร์นะคะ ส่วนที่ 2 ก็คือส่วนที่ไปเรียกฟังก์ชันนะคะของ view ทำงาน ส่วนที่ 3 ที่อาจจะกำหนดเพิ่มเติมได้ก็คือการกำหนดชื่อย่อของ view นะ การกำหนดชื่อนี่ก็มีประโยชน์นะแต่ว่ายังไม่ได้อธิบายในคลิปนี้นะคะ เราก็อาจจะกำหนดชื่อย่อนะคะให้กับ path นะคะเพราะฉะนั้นการอ้างอิง path ใน Django เนี่ยมันจะมี 2 รูปแบบนะคะ ก็คืออ้างอิงด้วย path นะที่กำหนดในส่วนแรก หรืออ้างอิงด้วยชื่อ การอ้างอิงด้วยชื่อนี้จะนิยมใช้ ในโปรแกรมมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ path เรียบร้อยนะคะ ตัวเซิร์ฟเวอร์ถูกรันนะอยู่แล้วนะคะ เราก็จะ refresh นะ ซึ่งก็จะเห็นว่านะตัว path นะคะเราก็ป้อน path hello นะก็จะได้ข้อความ response hello Django ออกมานะคะ จะเห็นว่านะการทำงานตรงนี้เราได้ view นะซึ่งก็แสดงผลลัพธ์ให้เราเลยนะคะ เรายังไม่ได้เรียกใช้ template นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวอย่างนะ ในการใช้ template นะเราก็อาจจะทำการแก้ไข view นะคะ แล้วก็ไปเรียกฟังก์ชันนะคะ render ฟังก์ชัน render ก็จะมีองค์ประกอบเหมือนกันนะคะตัว argument แรกก็คือ request นะคะซึ่งก็ เขียนให้เหมือนกันกับ ตัว argument ของฟังก์ชันนะคะ แล้วก็ ถัดไปนี่ก็คือชื่อ template ตอนนี้เรายังไม่มี template นะเราต้องไปสร้าง template ซะก่อน template ก็ถูกสร้างอยู่ใน directory template นะของแอปนะคะ ตัว template นะคะก็ต้องเป็นไฟล์นามสกุล .html หรือเป็นเอกสาร html นั่นเองนะคะ เราก็อาจจะเขียนง่ายๆนะเป็น html ง่ายๆ มีเฉพาะส่วน body นะคะเสร็จแล้วก็มี การแสดงผล ขึ้นมาเพื่อที่จะให้รู้ว่านี่คือ response ที่ได้จาก template เพราะฉะนั้นใน view นะคะ เราก็มาระบุชื่อของ template เมื่อสร้าง template เรียบร้อย template ของเราก็คือ hello.html นะคะ ส่วน URL นะเราใช้ path เดิมนะ path นี้ก็จะวิ่งไปที่ฟังก์ชัน hello Django เหมือนเดิมนะแต่ว่าการทำงานก็จะเปลี่ยนไปก็คือไปแสดงผลนะด้วยเทมเพลตแทน เพราะฉะนั้นเราก็เปิดหน้าต่างนะที่เรารัน Django ทิ้งไว้ แล้วก็ refresh เราก็จะเห็นผลลัพธ์ของการทำงาน ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่ได้จากเทมเพลตจะเห็นว่า Django เนี่ยนะเวลาที่เราแก้ไขวิวต่างๆเนี่ยนะคะเราไม่ต้องไป restart server ใหม่นะคะมันสามารถที่จะทำงานต่อเนื่องได้เลย นี่ก็เป็นข้อดีของการใช้งาน Django นะมีความรวดเร็วนะคะการแก้ไขใดๆที่มันเป็นการแก้ไขเล็กน้อยนะคะเราไม่ต้องรันเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะคะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เราก็ได้ทำงานระหว่าง View นะคะแล้วก็เทมเพลตเรียบร้อยนะคะสิ่งที่ยังขาดนะซึ่งเป็นหัวใจของ Django ก็คือโมเดลนะโมเดลก็คือการสร้างจัดการฐานข้อมูลต่างๆนะสร้างตารางต่างๆ ที่จะจัดเก็บข้อมูลให้กับระบบ ในคลิปนี้เราจะจบกันที่ตัวอย่างนะการสร้างแอปพลิเคชันให้ง่ายๆ เพียงเท่านี้ค่ะ ในคลิปหน้าเราก็จะพูดถึงโมเดลต่อไป สวัสดีค่ะ